พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทีมดร.เกียรติศักดิ์เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้จะมาแชร์นะครับเอ่อเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นนะครับทางกฎหมายเกี่ยวเรื่องของการขายฝากที่ดินนะครับ ความรู้เบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับการขายฝากที่ดินนะฮะมีอะไรบ้างนะครับมาติดตามด้วยกันนะครับ สัญญาขายฝากนะครับตามกฎหมายนั้นนะฮะคือสัญญาขายและให้สิทธิ์แก่ผู้ขายที่จะซื้อคืนนะครับภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้ ซึ่งนะครับสัญญาขายฝากนั้นนะครับมีกฎหมายบัญญัติไว้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะฮะซึ่งระบุว่านะครับอันว่าขายฝากนั้นคือสัญญาซื้อขายซึ่งกรรมสิทธิ์ในทรัพย์ตกไปยังผู้ซื้อ โดยมีข้อตกลงกันว่า ผู้ขายอาจไถ่ทรัพย์นั้นคืนได้นะครับ และประเด็นว่านะครับสิทธิ์ไถ่ทรัพย์ที่ขายฝากนั้นนะครับจะต้องมีระยะเวลานานเท่าไหร่นะครับ กฎหมายกำหนดไว้ว่านะครับสิทธิ์ไถ่ทรัพย์สินคืนนั้นหากเป็นทรัพย์สินประเภทอสังหาริมทรัพย์ จะกำหนดระยะเวลาคู่สัญญาให้สิทธิ์แก่ผู้ขายฝาก นานเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องไม่เกินกว่าสิบปี ส่วนนะครับทรัพย์สินประเภทสังหาริมทรัพย์นะฮะจะกำหนดระยะเวลาระหว่างคู่สัญญาว่าจะให้สิทธิ์แก่ผู้ขายฝากนานเท่าไหร่นั้นก็ได้ แต่ต้องไม่เกินกว่าสามปีนะครับ สรุปง่ายๆนะครับก็คือถ้านะครับเป็นพวกอสังหาริมทรัพย์อย่างเช่นประเภทพวกที่ดินอะไรต่างๆนะครับ ก็คือไม่เกินสิบปีนะครับส่วนสังหาริมทรัพย์นะฮะตามกฎหมายก็คือตัวอย่างเช่นพวกรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือไม่เกินสามปีนะครับ ซึ่งนะครับหากมีข้อตกลงระหว่างคู่ คู่สัญญาขายฝากได้กำหนดระยะเวลาไถ่นานกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ กฎหมายนะครับก็ลดให้ลงมาเหลือสิบปีและสามปีแล้วแต่กรณีนะครับซึ่งพวกนี้เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ เอ่อถ้าในสัญญานะครับมีกำหนดระยะเวลาเอ่อกำหนดระยะเวลานะครับ ไถ่เกินกว่านั้นน่ะนะฮะกฎหมายก็คือพูดง่ายๆว่าให้ลดลงมาเป็นสิบปีและสามปีตามประเภททรัพย์นะครับ ครับผมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับหากท่านไม่รับความเป็นธรรมและยากจนท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านฟรีท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ